ลุคใหม่แน็ก ชาลี นึกว่าแจ็คสันหวัง ปรับโฉมรอบนี้เพราะเป็นหนี้ ลุคใหม่ของแน็ก ชาลี ต้องบอกเลยว่าหล่อกินคนจริงๆ ชาวเน็ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นึกว่าแจ็คสันหวังมาเองเลยทีเดียว ส่วนสาเหตุที่มาแปลงโฉมลุคใหม่ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าอะไรหมดอีกรอบนี้ ส่วนทางด้านแน็ก ชาลีก็ลงรูปใหม่ พร้อมกับแคปชั่นว่า ไม่ต้องถามว่าอะไรหมดนะครับ รอบนี้เป็นหนี้ครับ แหม หล่อขนาดนี้อย่าเก็บซ่อนความหล่อไว้เลยค่ะ ขอให้งานปังๆ จะได้เห็นความหล่อนี้ไปตลอดเลยค่ะ